ปั๊มลมไฟบ้านสำหรับงานอู่รถบรรทุก แนะนำรุ่นนี้เลยครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ ETP นะครับผม ขนาดถัง 350 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันเลยครับ นี่นะครับ แรงดันลมรุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่ 12 บาร์นะครับ ปรับสูงสุดได้ถึง 14 บาร์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานอู่รถบรรทุกนะครับผม งานยิงบล็อกนิ้ว ยิงทรายขัดสีนะครับผม หรือเป็นงานเติมลมที่ใช้แรงดันสูงๆนะครับผม 140 ปอนด์ขึ้นไปนะครับ สามารถใช้งานรุ่นนี้ได้เลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ให้หัวสูบมาที่หัวสูบ VA-80 นะครับผม ขนาดลูกสูบ 80 มิลนะครับ วิธีสังเกตหัวสูบนะครับนี่ครับจะมีปั๊มนูน VA-80 แบบนี้นะครับผม และหัวสูบรุ่นนี้นะครับ เป็นหัวสูบ High Pressure นะครับนี่ครับมีประทับตาตัว H ตรงนี้นะครับผม เป็นหัวสูบ High Pressure นะครับ เป็นหัวสูบที่รุ่นยอดนิยมสำหรับงานอู่รถบรรทุกในประเทศไทยของเราเลยนะครับ มีการปรับถ่วง balance มาอย่างดีนะครับนี่ครับปรับถ่วง balance นะครับ การสะบัดนะครับผมทำงานได้อย่างนิ่งเงียบนะครับผม ครับต่อมานะครับดูมอเตอร์นะครับรุ่นนี้นะครับมอเตอร์ขนาด 5.5 แรงม้านะครับผม ความเร็วรอบอยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับปั๊มเร็วลมแรงนะครับผมแล้วก็กันน้ำในระดับ IP44 นะครับลูกค้าสามารถวางไว้ที่ชายคาแล้วก็ ไอฝนละอองฝนนะครับ สามารถป้องกันได้เลยนะครับผมนี่ครับ ปั๊มเร็วลมแรงนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับตัวนี้เป็นเช็ควาล์วรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมขนาดลงถัง 1 นิ้วนะครับสามารถถ่ายโอนลมนะครับจากหัวสูบลงถังได้อย่างไม่มีสะดุดนะครับผมนะครับตัว pressure switch ตัดต่ออัตโนมัตินะครับผมแยกอิสระจาก วาล์วจ่ายลมนะครับผม สามารถ control ได้ง่ายนะครับผมแล้วก็บำรุงรักษาง่ายมีความปลอดภัยสูงนะครับนี่ครับ ต่อมานะครับผมตัว magnetic controller นะครับผมตัวนี้นะครับมี overload อยู่ภายในด้วยนะครับผมป้องกันไฟตกไฟกระชากนะครับผมเป็นจุดสำคัญเลยครับที่ปั๊มลมทุกรุ่นต้องมีนะครับผมนี่ครับตัวนี้ก็ให้ขนาดมาที่ 27 แอมป์นะครับผมนะครับ สามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมลูกค้าไฟบ้านนะครับหม้อไฟ 15 แอมป์นะครับสามารถใช้งานรุ่นนี้ได้อย่างสบายๆไม่กระชากไฟเลยครับผมนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดลมให้ฟังนะผมว่ามันจะเสียงประมาณไหนนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้จบนะครับผมราคาจะจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับจากโปรโมชั่นนะครับ ราคาปกตินะครับผม 35,900 บาทนะครับผมดูคลิปนี้จบแล้วทักแชทมานะครับผม ลดเหลือนะครับ 27,900 บาท เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศครับผมพร้อมของแถมมี 4 รายการครับผมแล้วก็บริษัทมีรับประกันหัวสูบอีก 1 ปีเต็มนั่นเองนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยครับ โอเคครับผมได้ทำการต่อไฟไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test ฟังเสียงกันเลยครับ ครับผมเสียง ไม่ดังมากนะครับผมปั๊มเร็วลมแรงครับนี่ครับ ดูระบบครับผมเดินเงียบนะครับผมไม่มีสะบัดเลยครับ หัวสูบนะครับผม ตัวนี้เป็นกรองเหล็กนะครับผม2 ตัวนะครับนี่ครับดูดลมแรงนะครับ ลูกค้าได้ใช้ตามห้องตามตึกนะครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมเสียงไม่รบกวนเพื่อนบ้านแน่นอนครับ นี่ครับ ดูสายพานนะครับผมทำงานได้อย่างนิ่งไม่มีสะบัดเลยนะครับ มีการปรับจูน balance มาอย่างดีนะครับ งานอู่รถบรรทุกแนะนำเลยครับผมครับ ตัวนี้นะครับผมที่เราจับเวลานะครับผมจากจุดที่เครื่องสตาร์ทนะผมจนถึงเต็มน่ะลมเต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณ2 นาทีกว่าเท่านั้นเองครับผม ทำลมทันใช้แน่นอนครับ ครับผมก็ปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมครับเสียงฟีดเลยครับผมนี่ครับ จัดโปรโมชั่นกันไปนะครับผมรุ่นนี้นะครับผมขนาดถัง 350 ลิตร ไฟบ้านหม้อ 15 แอมป์ใช้งานได้เลยนะครับ ปรับแรงดันลมสูงสุดได้ถึง 14 บาร์นะครับผมจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับผมลดเหลือ 27,900 บาทนะครับผมจับราคาโปรโมชั่นนะครับปกตินะครับ 35,900 บาทนะครับผมลดเหลือนะครับ 27,900 บาทเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมหรือลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับผมใกล้เคียงนะครับผมมาเยี่ยมชมสินค้าได้ที่ร้านพระราม2การช่างนะครับดูแผนที่ได้ตามลิงก์นี้เลยครับผมนี่ครับ นะครับผมค้นหา Google นะครับผมพิมพ์ว่าร้านพระราม2การช่างนะครับผมแล้วก็ขับรถเข้ามาดูเข้ามาชมสินค้ากันได้เลยนะครับหรือสั่งออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงนะครับผมทักแชท inbox มาทางเพจได้เลยครับผมหรือโทรนะครับผม 0901816190 นะครับคุณแชมป์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ